สวัสดีจ้า ราศีมังกร ลัคนามังกร ดวงรายเดือน สิงหาคม ดวงจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวอาจารย์สับไพ่แป๊บหนึ่งนะ ก่อนจะไปประชุมตอนบ่าย ขออัดคลิปให้กับ เอฟ ซี ทุกคนก่อนนะ สี่เหรียญ ราชินีนั่งบัลลังก์ สามไม้เท้า ขอแสดงความยินดีกับคนราศีมังกร ลัคนามังกร ดวงชะตาฟ้าเปิดใครอยากมีลูกมีบุตรสมหวังสมใจได้ลูกได้บุตรการตั้งท้องตั้งครรภ์ค่อนข้างโดดเด่น ธุรกิจความสวยความงาม นวดสปา เปิดร้านที่เกี่ยวข้องกับร้านนวดทำเล็บทำผม ขายเสื้อผ้า ขายกระเป๋า ขายเครื่องสำอาง ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับความสวยความงาม ธุรกิจที่เกี่ยวกับคุณแม่ ธุรกิจที่เกี่ยวกับเด็กจะสมหวังดังใจ งานที่เกี่ยวกับเลขานุการ งานผู้หญิง ผู้หญิงจะสำเร็จสมหวังดังใจ คนราศีมังกรจะมีดวงอุปถัมภ์ ดวงนารีอุปถัมภ์ ผู้หญิงเพศหญิงช่วยเหลือเกื้อกูลสนับสนุนส่งเสริมดี ลูกน้องบริวารผู้หญิง เจ้านายผู้หญิง เพื่อนร่วมงานผู้หญิง คู่หูคู่พันธมิตรที่เป็นผู้หญิงจะโดดเด่น สามไม้เท้าการงานมีโอกาสเติบโตก้าวหน้า มีโอกาสพัฒนาตนเอง มีโอกาสได้เลื่อนขั้น เลื่อนตำแหน่ง ดังนั้นความหมายโดยรวมดีมาก ธุรกิจมีเกณฑ์ขยับขยาย อาจารย์จะบอกอย่างหนึ่ง ไม่ว่าคนที่กำลังจะเติบโตในเรื่องของหน้าที่การงาน หรือคนที่กำลังจะเปลี่ยนงานจะไปสัมภาษณ์งานจะขอเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ตอนนี้เรื่องของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอะสำเร็จ แต่ตัวเงินอะอาจจะยังไม่ขึ้นตามนะ อาจารย์ก็ไม่รู้ว่าอะไรเหมือนกัน ตำแหน่งมาก่อน แต่เงินจะตามมาทีหลังนะ อย่าเพิ่งท้อ เพราะว่าดูแล้วเนี่ยเรื่องเงินมันยังดูแบบต้องประหยัดอยู่ แล้วบางทีช่วงนี้เราก็จะมีเรื่องของการจะขยับขยาย ถ้าจะทำอะไรช่วงเนี้ยอย่าเพิ่งรีบร้อนมาก ค่อยๆเป็นค่อยๆไป ขยายได้ พัฒนาสูตร พัฒนานู่นนี่ไปก่อน แต่ขยายร้านขยายสาขาอยากให้รอก่อน เพราะอะไร สี่เหรียญคือสัญลักษณ์ของการคุมเชิง ดูสถานการณ์ ไพ่ใบนี้เน้นชัวร์ ไม่รีบ มีเงินเก็บไว้ก่อน ขายได้กำไรเก็บไว้ก่อน ช่วงนี้ต้องประหยัด ต้องมัธยัสถ์ ต้องอดออม มันจะมีรายจ่ายที่เกี่ยวกับความสวยความงาม ช้อปปิ้งกระจาย เครื่องสำอางมาเต็ม เสื้อผ้ามาเต็ม เดี๋ยวซื้อโน่นซื้อนี่กระจุกกระจิก ส่วนบางคนที่จะวางแผนทำสวย วางแผนทำศัลยกรรมทำได้ สวยและรวยมาก หล่อและรวยมาก เคล็ดลับเสริมดวงการเงินของคนราศีมังกร หนึ่ง แต่งตัวให้สะอาด สะอาดแล้วมันจะดูดี สอง แต่งตัวให้มันดูแบบ นะ วิบวับแวววาวสักหน่อย สาม ฉีดน้ำหอม สามอย่างเงินเข้าไม่หยุด ดวงคนอุปถัมภ์ก็ดี ดวงเงินเข้าก็มีโชคลาภก็เด่น เลขเด่นเลขมงคล <coughs> สี่สามสาม เลขเด่นเลขมงคล สี่สามสาม ผู้หญิงผิวขาวร่างท้วมให้โชคให้ลาภ ดังนั้นเนี่ยสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์ สัญลักษณ์ของความอยู่ดีกินดี เงินเข้าตลอด ช่วงนี้ลาภปากก็โดดเด่น โชคลาภบางทีหมายถึงการได้กินอาหารอร่อย โชคลาภบางทีอาจจะได้ของขวัญ มีคนซื้อเสื้อผ้า มีคนซื้อของมีค่า อะไรที่มันดีต่อใจ คนราศีมังกรจะได้รับ เพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้ดวงดีกินอิ่มกินเต็ม รับทรัพย์ รับโชค รับของขวัญ รับของมีค่านะ วัตถุมงคลเสริมดวงในเดือนสิงหา อาจารย์แนะนำเป็นพญานาค สัญลักษณ์ของนาคเกี้ยวนาคกบาท ความหมายของงูกินหาง เสริมดวงความรัก เสริมเสน่ห์ เสริมเมตตา ผู้ใหญ่เอ็นดูรักใคร่ ใครเก็บเงินไม่อยู่ ใครที่เอะอะช้อปปิ้งกระจายเนี่ย บูชาติดไว้นะ เก็บเงินไม่อยู่บูชาแล้วดี มีกิน มีใช้ ไม่หมด ไม่อดตาย สัญลักษณ์ของไพ่หลายๆใบเนี่ยบอกเลยว่าอยู่ดีกินดี บูชาพญานาคติดตัวไว้ เสริมความรัก รักซ้อน รักวุ่นวาย อะไรที่มีปัญหานู่นนี่จะคลี่คลาย มันจะมีความรักใคร่กลมเกลียวกันมากขึ้น ชุดนี้ สองร้อยสามสิบเก้า บาท ส่งฟรีนะ แต่ไม่มีเก็บปลายทาง ย้ำส่งฟรีนะ แต่ไม่มีเก็บปลายทาง เพราะฉะนั้นใครอยากได้ทักมาเลย ช่วงนี้พญานาคมาแรง อยากเก็บเงินอยู่ อยากมีคู่ที่ดี อยากมีคนอุปถัมภ์แนะนำค่ะ ชุดนี้แคปหน้าจอพิมพ์คำว่าสนใจส่งรูปมาให้ เดี๋ยวจัดให้เลยค่ะ ความรักมีเกณฑ์ตั้งท้องตั้งครรภ์ คนมีคู่อยู่แล้วไม่มีปัญหา แต่คนโสดเนี่ยจะเอายังไง คุณผู้ชาย ระวังทำผู้หญิงท้อง โดยไม่ได้ตั้งใจนะ ส่วนคุณผู้หญิงระวังท้องก่อนแต่งสำหรับคนโสดเนี่ยความสัมพันธ์มันมีโอกาสเติบโตก้าวหน้า สามไม้เท้าคนที่รักใคร่กันจีบกันอะไรอย่างเงี้ย อาจารย์ว่าความสัมพันธ์มันก้าวหน้า แต่อาจารย์ก็ไม่อยากให้พลาดนะคะ ส่วนเรื่องของคนที่มีคู่แล้วมีความตั้งใจ อยากมีลูกมีบุตรอยู่แล้ว อันนี้สนับสนุนส่งเสริมเต็มที่ เพราะว่าดวงคุณแม่มาไพร่คุณแม่มา เพราะฉะนั้นการตั้งท้องตั้งครรภ์ในช่วง สามสี่ เดือนนี้เป็นไปได้ หรือเดือนสิงหาคมเผลอๆมาทันตาทันใดนะ เสริมดวงอีกนิดนึงขอพรคุณแม่บังเกิดเกล้า เสริมดวงอีกนิดนึงขอพรองค์พระแม่ลักษมี ส่วนเรื่องของความสะอาดสะอ้าน เรื่องของการแต่งตัวให้ดูดี เรื่องของการฉีดน้ำหอม อันนี้เสริมดวงการเงินเสริมเสน่ห์นะ สุขภาพ มันจะมีอยู่สองอย่าง หนึ่ง น้ำหนักตัวจะเพิ่มขึ้น ราชินีนั่งบัลลังก์เป็นสัญลักษณ์ของความสุขสบาย เป็นความหมายของความอุดมสมบูรณ์ มีกิน มีใช้ กินดีอยู่ดี อ้วนขึ้นนะคะ ตรวจเบาหวาน ตรวจความดัน ใครเป็นโรคหัวใจ ใครเป็นโรคเบาหวาน ดูแลสุขภาพ ดูแลอาหารการกิน อีกอันนึงจะอยู่ตรงช่องท้อง และกลางลำตัว ต้องระวัง ไพ่เนี่ยมันไม่ได้ล้มหมอนนอนเสื่อ แต่อาจารย์ก็เตือนไว้นะ ใครอยากเช็คดวงส่วนตัวอาจารย์รับดูดวงด้วยไพ่ยิปซี เริ่มต้นหนึ่งคำถาม สามสิบเก้า บาท ทักแชทมาได้เลย บูชาพญานาคเสริมดวงทักแชทมาได้เลย ใครพิมพ์สาธุ สี่สามสาม ขอให้คนราศีมังกรรวยรวยรวย ใครกดแชร์ ขอให้รวยสิบเท่าร้อยเท่าพันเท่าไปเลยนะคะ สวัสดีค่ะ